คุณแต่ทานอาหารคาวแล้วเนี่ยก็ต้องถ้าเกิดว่าไม่มีของหวานก็ต้องตบท้ายด้วยผลไม้แหละ
เนาะ จริงจริง
ผลไม้ในตอนนี้นะครับบอกว่าเป็นฤดูกาลด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเช็คอินกินเงาะในสวนกันที่จังหวัดหนองคาย
ค่ะ
คำว่าเงาะเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเห็นในตอนนี้
เออ
บางทีแล้วเราก็ว่ามันหวานมันสดแล้วนะแต่ถ้าได้กินที่สดๆพี่เคยไปภูเก็ตมาที่แล้วนี้ไปกินจากสวนเลยหนู
อ่าอ่า ค่ะ เป็นไงคะ
แล้วความหอมความชื่นใจของผลเงาะซึ่งไม่ได้ลิ้มรสแบบนี้เนี่ย
เด็ดมาจากต้น
ใช่แล้วทานืกินก็ไปเลยอ่ะคือมันมีความหอมของกลิ่นเงาะที่สดๆเนี่ยนะครับที่นี่ครับบอกเลยนะฮะว่าอยู่ที่หนองคายสวนเงาะเขาเนี่ยอย่างที่เห็นภาพเนี่ยนะครับ300
อ ม อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กว่าไร่นะฮะที่บ้านวังมนตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะฮะกำลังออกผลเลยคุณเก็บขายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับมารับซื้อวันละไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
2,000 ตัน
อืม
2 ตัน2 ตันขอโทษครับคุณผู้ชมครับ
2 ตัน 2,000 กิโล
ไม่ต่ำกว่าวันละ 2 ตันก็
อืม
2,000 กิโลนั่นเองนะครับเงาะที่นี่นะรสชาติของเขาเนี่ยนะครับบอกเลยว่าหวานกรอบเนื้อร่อนนะฮะแล้วก็อร่อยมากๆเพราะว่าปลูกบนภูสูงนะครับแล้วก็มีน้ำจากลำห้วยเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ไง
ค่ะ
ถ้าอยากชมนะครับหรือว่าอยากชิมเงาะสดๆจากต้นเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ได้แต่คิดราคานะถูกมาก
เท่าไหร่
50 บาท
โอ้ยถูกจริงสิสูงเลยอะ
อุ้ยเสียง
<laughs> สูงเลยนะคะเออ
นี่50 บาทคาดว่านะฮะจะมีเงาะให้ชมแล้วก็ชิมกันเนี่ยถึงประมาณกลางเดือนสิงหานี้นะครับ
นี่
มันก็มีระยะจำกัดเหมือนกันนะแค่สิงหา
เนาะ เออ
พี่จะบอกว่าอย่างนี้หนูถ้าเกิดว่าได้ไปนะแล้วเด็ดจากต้นเลยนะฟินจริงๆแค่ไปถ่ายรูปกับพวงเงาะนะ
ค่ะ เออ ใช่ไหม ไม่เคยเลยอะเด็ดจากต้นเพราะทุกทีมาถึงฉันยากกินแห้งแล้วเงาะนะแห้ง
แพงนะไม่ใช่ตัวเรา
<laughs> ถูก <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เพราะว่ามันจะหวานแล้วมันจะมีความหอมจริงๆชัญญา
เออ อ๋อนี่ต้องไปลองสักครั้งหนึ่งนะคะอ่ะ
จ้ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม